สวัสดีครับทุกคน ต้อนรับเข้าสู่ BABYMONSTER BABE นะครับสำหรับในคลิปนี้เรามาอัปเดตกันกับเรื่องราวของเบมอนกันต่อเลย เริ่มที่เรื่องของน้อง DRIP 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 Baby Got DRIP กันดีกว่านะครับ ล่าสุดตอนนี้เนี่ย DRIP ยังคงเหนียวแน่นกับชาร์ตเพลงในเกาหลีใต้มากเลยทุกคน เหมือนอยู่รอเพลงใหม่ที่กำลังจะปล่อยมาในอีกไม่ช้าไม่นานกับการ comeback ของเบมอนนะครับ ล่าสุดเลย DRIP เนี่ยอยู่ในชาร์ตหลักแบบเรียลไทม์ของทางฝั่งเกาหลีใต้ ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะแซงหน้าน้อง SHEESH ไปแล้วนะครับ เพลงปล่อยออกมาอย่างเป็นทางการ ตั้งแต่ SHEESH เบมอนก็เป็นที่รู้จักกันมาโดยตลอด และน้อง SHEESH นั้นก็เป็นเพลงที่ปังมากๆอีกหนึ่งเพลงเลยของเบมอนที่ล้มยากสุดๆ แต่ดูเหมือนว่าในตอนนี้น้อง DRIP จะล้มได้แล้วนะครับกับการอยู่ในชาร์ตหลักเรียลไทม์นานกว่า ยืนระยะได้เลิศกว่าน้อง SHEESH ไปแล้วหนึ่งไม่ว่าจะเป็น Melon Flow หรือว่า Bugs เองก็ตามนะครับ มีเพียงแค่ Genie เท่านั้นจาก Genie Top สองร้อย ที่ SHEESH นั้นยังไม่หลุดชาร์ตหรือว่าแรงมากๆเลย แรงทั้ง SHEESH และก็แรงทั้ง DRIP สองเพลงนี้คือเดินหน้าสลับกันฟาดหนึ่งฟาดสองฟาดสามฟาดสี่อยู่รอความปังให้เพลงใหม่เนี่ยมารับช่วงต่อ ก็มารอดูกันนะครับว่า Hot Sauce เขาจะมาแรงขนาดไหนกันเชียว และนอกจากนั้นในตอนนี้นะครับก็ยังมีเรื่องที่แฟนๆขอความร่วมมือคอนเสิร์ตเบมอนหลังจากนี้ต่อไป ห้ามโยนอะไรขึ้นเวที เพราะว่าล่าสุดเหตุการณ์เกิดขึ้นที่คอนเวียดนาม มีคนโยนพัดขึ้นไปนะครับแล้วก็ไปกระแทกโดนที่ขาของ PHARITA เข้า แฟนคลับเห็นแล้วรู้สึกไม่โอเค เป็นห่วงน้องแพรด้วย เพราะน้องแพรตกใจนะครับแล้วก็เดินหนีจากโซนนั้นกันไปเลย เสียดายโอกาสที่แฟนๆกับ PHARITA จะได้มาเจอจะได้มาสนุกด้วยกัน คนโยนขึ้นไปไม่น่ารักเลยทั้งๆที่รู้อยู่แล้วว่ามันไม่ควร ต่อให้จะหลุดมือหรือยังไงก็ตาม พัดมีความแข็งนะครับ พอไปกระแทกขาน้องแพรเนี่ยยังไงก็เจ็บแน่นอน ดังนั้นอย่าทำอะไรแบบนี้เลย และที่สำคัญเลยก็คือ มันจะก่อให้เกิดอันตรายและอุบัติเหตุบนเวทีได้ ไม่สมควรอย่างยิ่ง ห้ามทำเด็ดขาด PHARITA โดน PHARITA เจ็บ และ PHARITA เองเนี่ยก็ตกใจมากๆ ดังนั้นอย่าทำอะไรที่มันไม่น่ารักแบบนี้ รักศิลปินก็ต้อง save ศิลปินด้วย ไม่ใช่แค่เมนตัวเอง แต่หมายถึงทุกคนในวง เพราะถ้าหากว่าเกิดลื่นล้มหรือว่าเหยียบแล้วมันแบบตกเวทีเข้าหรือเกิดอุบัติเหตุที่หนักกว่านั้นเนี่ยมันไม่คุ้ม ทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่ามันมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้เสมอ รุ่นพี่หลายๆวงเนี่ยก็เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันขึ้นกลางเวที ดังนั้นอย่าให้มันเกิดอะไรแบบนี้กับศิลปินของเราฝากไว้ด้วยนะครับ